สวัสดีครับ พบกับอาจารย์บูคอรีละโมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน Resume นะครับ โดยจะพูด 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือความหมายของ Resume นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นองค์ประกอบนะครับในการเขียน Resume นะครับว่าการเขียน Resume ที่ดีนะครับ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละองค์ประกอบนะครับ ต้องเขียนยังไงบ้างนะครับ ถึงจะถูกใจ HR นะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าคำว่า Resume นะครับ มันคืออะไร Resume ก็คือเป็นเอกสารนะครับที่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ การค้นคว้าวิจัยนะครับ การฝึกอบรมต่างๆนะครับ รวมถึงความสามารถต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในตัวบุคคลนะครับทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อใช้ในการสมัครงานนั่นเองนะครับ โดย Resume นะครับจะอยู่ในรูปแบบของกระดาษ หรือว่าจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบนะครับ ที่เราจะเขียนใน Resume นะครับว่า ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แต่ละองค์ประกอบควรที่จะเขียนยังไงนะครับ องค์ประกอบในการเขียน Resume นะครับ จะประกอบไปด้วย 7 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ ประวัติส่วนตัวนะครับ องค์ประกอบที่ 2 นั่นก็คือประวัติการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 จุดมุ่งหมายในการทำงาน องค์ประกอบที่ 4 ประสบการณ์การทำงาน องค์ประกอบที่ 5 ทักษะและความสามารถพิเศษ องค์ประกอบที่ 6 รางวัลแห่งความสำเร็จต่างๆ และองค์ประกอบสุดท้ายนั่นก็คือบุคคลอ้างอิงนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับในแต่ละองค์ประกอบนะครับว่า ต้องเขียนยังไงนะครับ องค์ประกอบแรกนั่นก็คือประวัติส่วนตัวนะครับ ในการเขียนประวัติส่วนตัวที่ดีนะครับ ก็ควรจะขึ้นต้นด้วยชื่อนามสกุลก่อนนะครับ ในกรณีที่ใครก็ตามนะครับ มียศนะครับ ก็ควรที่จะขึ้นต้นด้วยยศก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อสกุลนะครับ ต่อมานะครับก็น้ำหนักส่วนสูงนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักหรือว่าส่วนสูงเนี่ยนะครับ จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งงานที่เราสมัครนะครับ เป็นตำแหน่งงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราต้องการสมัครงานนะครับตำแหน่งพยาบาลนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะครับ น้ำหนักและส่วนสูงเนี่ยควรที่จะมีระบุด้วยนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือให้เราระบุที่อยู่นะครับเบอร์โทรนะครับรวมถึงอีเมล address นะครับ อย่างที่4นั่นก็คือรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายที่ดีนะครับควรที่จะเป็นรูปถ่ายที่ใส่เครื่องแบบนะครับที่เป็นทางการ นะครับแล้วก็ท่าทางนะครับที่อยู่ในรูปเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเป็นท่าทางที่สุภาพนะครับ องค์ประกอบที่2นั่นก็คือประวัติการศึกษา การเขียนประวัติการศึกษาที่ดีนะครับจะต้องขึ้นต้นด้วยระดับการศึกษาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราจบระดับการศึกษาปริญญาตรีนะครับเราก็เขียนปริญญาตรีนะครับแล้วก็ตามมาด้วยช่วงเวลาที่ศึกษานะครับตัวอย่างเช่นปริญญาตรีเนี่ยนะครับเราเรียนนะครับปี 2555 ถึง 2560 นะครับเราก็เขียน 2555 จนถึง 2560 นะครับแล้วก็ตามด้วย วุฒิการศึกษานะครับที่เราจบ สาขาที่เราเรียนนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของมหาวิทยาลัยหรือว่าชื่อของสถาบันนะครับที่เราจบ ในระดับปริญญาตรีนะครับถ้าเกิดว่าใครได้เกียรตินิยมนะครับก็ใส่มาด้วยนะครับเกียรตินิยมอันดับ1หรือว่าอันดับ2การเขียนประวัติการศึกษานะครับควรที่จะเรียงจากวุฒิที่สูงที่สุดก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจบปริญญาเอกนะครับก็ต้องขึ้นต้นด้วยปริญญาเอกก่อนแล้วก็ตามมาด้วยปริญญาโทปริญญาตรีปวส นะครับหรือว่าปวช ถ้าเกิดว่าเรามีประกาศนียบัตรนะครับจากการอบรมอะไรต่างๆนะครับเราก็ควรที่จะเขียนนะครับในหัวข้อประวัติการศึกษาด้วยนะครับรวมถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยได้รับทุนการศึกษานะครับหรือว่าทุนวิจัยอะไรต่างๆนะครับก็ควรที่จะระบุนะครับในส่วนของประวัติการศึกษาด้วย องค์ประกอบที่3นั่นก็คือจุดมุ่งหมายในการทำงาน ในหัวข้อนี้นะครับก็คือให้เราเขียนนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่เราสนใจ ตำแหน่งงานที่เราจะเข้าไปทำในองค์กรที่เราสมัครนะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายในการทำงาน องค์ประกอบที่4นั่นก็คือประสบการณ์การทำงาน การเขียนประสบการณ์การทำงานที่ดีนะครับก็ต้องขึ้นต้นด้วยช่วงเวลาตามมาด้วยตำแหน่งงานที่เราทำนะครับแล้วก็ชื่อบริษัทที่เราเคยร่วมทำงานนะครับ หรือในกรณีที่เราเคยฝึกงานนะครับเราก็ต้องระบุด้วยนะครับว่าช่วงเวลานะครับตำแหน่ง แล้วก็บริษัทที่เราเคยฝึกงานก็คือบริษัทอะไรนะครับ หรือในกรณีที่เราไม่เคยฝึกงาน หรือว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับมาก่อนนะครับ เราก็ระบุนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราเคยทำตอนที่เราเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมค่ายนะครับ หรือว่าโครงการต่างๆ ที่เราเคยประกวดนะครับ สิ่งนี้เราก็สามารถจะระบุนะครับในหัวข้อประสบการณ์การทำงานได้เช่นกันนะครับ หมายเหตุนะครับ การระบุนะครับหัวข้อต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะลำดับช่วงเวลานะครับ จากปัจจุบันนะครับไปถึงอดีตนะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์การทำงาน องค์ประกอบที่ 5 นั่นก็คือทักษะและความสามารถพิเศษ ในหัวข้อนี้นะครับก็คือให้เราระบุนะครับเกี่ยวกับทักษะและความสามารถที่พิเศษต่างๆนะครับ ที่เรามีนะครับ ตัวอย่างเช่น ทักษะการใช้ภาษานะครับ การใช้ภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาไทย การใช้ภาษาอาหรับ ภาษามลายูนะครับ หรือว่าภาษาอะไรก็ตามนะครับ ที่เราสามารถพูดได้ สามารถเขียนได้นะครับ หรือว่าสามารถอ่านได้นะครับ การระบุนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่ระบุนะครับ เป็นระดับนะครับว่าภาษาอังกฤษนะครับ การพูดนะครับ เราสามารถจะพูดได้ระดับไหนนะครับ ระดับดีมาก ระดับดี ระดับปานกลาง หรือว่าระดับพอใช้นะครับ การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ระบุด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราสามารถจะใช้โปรแกรม Microsoft ได้นะครับ ในระดับดีมากนะครับ สามารถจะตัดต่อวิดีโอด้วย Adobe Premiere Pro นะครับ ในระดับปานกลางนะครับ สามารถที่จะใช้โปรแกรมนะครับ Photoshop นะครับ ในระดับดีอะไรประมาณนี้เราก็ระบุนะครับ ทักษะการขับรถนะครับ ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าใครขับรถได้นะครับ ก็ระบุในนี้ด้วยนะครับ และทักษะอื่นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ทักษะเกี่ยวกับการเล่นดนตรีนะครับ ทักษะเกี่ยวกับการเล่นกีฬานะครับ เป็นต้นนะครับ หมายเหตุนะครับ การที่เราจะระบุนะครับ ทักษะต่างๆนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า มันเหมาะสมกับตำแหน่งที่เราต้องการสมัครไหมนะครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบที่ 5 ทักษะและความสามารถพิเศษ องค์ประกอบที่ 6 นั่นก็คือรางวัลแห่งความสำเร็จต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น รางวัลจากการประกวดนะครับต่างๆนะครับ รางวัลจากการร่วมโครงการต่างๆนะครับ เช่นกันนะครับ การระบุนะครับ ก็ควรที่จะระบุนะครับ จากเวลาปัจจุบันไปถึงอดีต และองค์ประกอบสุดท้ายนั่นก็คือบุคคลอ้างอิงนะครับ การเขียนบุคคลอ้างอิงที่ดีนะครับ ก็จะต้องระบุนะครับ ชื่อสกุลและช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ของบุคคลอ้างอิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่อยู่อีเมล address นะครับ หรือว่า Line หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ นักศึกษาที่จบใหม่เนี่ยนะครับ จะอ้างอิงถึงอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ หรือว่าผู้บังคับบัญชานะครับ ที่เคยร่วมฝึกงานมานะครับ การเขียนบุคคลอ้างอิงที่ดีนะครับ ไม่ควรที่จะเขียนบุคคลที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดนะครับของการเขียน Resume อาจารย์หวังว่านะครับนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆนะครับ ไปใช้ในการเขียน Resume นะครับ เพื่อใช้ในการประกอบการสมัครงานนะครับ ในบริษัทต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ